สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้พบกันอีกแล้วนะครับกับ Sofa Channel นะครับวันนี้นะครับผมจะมาตอบคำถาม 5 คำถามของเพื่อนๆนะครับที่ถามกันมาในเพจ @sofacommunity นะครับถ้าหลังจากจบคลิปนี้ไปแล้วนะครับเพื่อนๆมีคำถามเพิ่มเติมนะครับสามารถคอมเมนต์ได้เพิ่มเติมนะครับที่ใต้คลิปได้เลยหรือไม่ก็ไปพูดคุยกันได้นะครับที่เพจ @sofacommunity ได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับมีคำถามใดบ้างนะครับคำถามแรกเลยนะครับผมหากร้านค้าเลือกนัดรับพัสดุแต่ร้านค้าไม่มีเครื่องปริ้นใบปะหน้าเราจะยื่น QR code ให้พนักงานสแกนได้ไหมต้องขอบอกก่อนนะครับว่าผมไม่มีประสบการณ์เรื่องนัดรับพัสดุนะครับซึ่งในความคิดเห็นของผมนะครับผมกลัวว่าพนักงานที่มารับพัสดุเราเนี่ยจะไม่มีเครื่องสแกนรับพัสดุงั้นผมแนะนำอย่างนี้ละกันนะครับว่าถ้าไม่มีเครื่องปริ้นเนี่ยให้เขียนชื่อที่อยู่ของผู้รับผู้ส่งแล้วก็เอา QR code ไปยื่นให้ที่สาขาเลยจะดีกว่านะครับเพื่อเป็นการไม่ให้พัสดุตกหล่นนะครับและถ้าหากเพื่อนๆท่านใดนะครับเคยมีประสบการณ์นัดรับสินค้าแล้วและพนักงานมีเครื่องสแกนหรือว่าไม่มีนะครับหรือยังไงสามารถคอมเมนต์บอกเพื่อนๆได้นะครับบอกผมทีนะครับผมจะได้อัดคลิปมาบอกเพื่อนๆอีกทีหนึ่งนะครับผมขอบคุณมากเลยนะครับคำถามข้อต่อไปนะครับใบปะหน้าที่ระบบให้ปริ้นน่ะร้านค้าไม่ปริ้นได้ไหมข้อนี้นะครับมีเพื่อนๆถามมากันเยอะเลยไม่ว่าจะเป็นคอมเมนต์ใต้คลิปแล้วก็ถามมาในเพจนะครับซึ่งผมเข้าใจนะครับบางทีเพื่อนๆเนี่ยไม่สะดวกที่จะมีเครื่องปริ้นหรือว่าบ้านไม่มีเครื่องปริ้นถ้าหากเราไม่มีเครื่องปริ้นที่จะปริ้นใบปะหน้านะครับเราก็จะต้องส่งแบบ drop off หรือว่าส่งที่สาขาเองเท่านั้นจะไม่สามารถนัดรับพัสดุได้นะครับซึ่งมันจะเหมือนข้อแรกนะครับคำตอบก็คือผมไม่รู้ว่าพนักงานรับพัสดุเขาจะมีเครื่องสแกนหรือเปล่านะครับซึ่งในข้อนี้ผมก็เลยแนะนำว่าให้ไปส่งที่สาขาจะดีกว่านะครับผมโดยใช้ QR code ของเราเพื่อให้พนักงานสแกนรับพัสดุนะครับซึ่งที่อยู่กับชื่อผู้รับเนี่ยเราก็เขียนให้ชัดเจนนะครับแล้วก็ติดตรงพัสดุเลยนะครับเมื่อไปที่สาขาแล้วเราก็ยื่น QR code บนมือถือของเราให้พนักงานสแกนได้เลยนะครับผมมาข้อต่อไปกันเลยนะครับถ้ามีออเดอร์เข้ามาแล้วเราอยากเปลี่ยนขนส่งเองได้ไหมผมจะตอบตรงนี้เลยนะครับผมถ้ามีออเดอร์เข้ามาแล้วนะครับเราไม่สามารถเปลี่ยนขนส่งเองได้นะครับเพราะระบบได้จัดการให้เราแล้วนะครับซึ่งเราก็จะต้องส่งให้ตามระบบที่มันขึ้นมาเพื่อที่จะได้รับเงินตามปกติด้วยนะครับซึ่งถ้าหากเราเนี่ยไม่ส่งตามขนส่งที่ระบุไว้เราจะไม่ได้ตังค์นะครับผมระวังด้วยนะครับผมสำหรับรายละเอียดการจัดส่งในรูปแบบใหม่นะครับรอติดตามกันด้วยนะครับผมเดี๋ยวเรามาฟังคำถามข้อต่อไปกันเลยนะครับการจัดส่งไปรษณีย์มีขั้นตอนอย่างไรบ้างการจัดส่งไปรษณีย์นะครับมันไม่เหมือนขั้นตอนของการจัดส่ง standard นะครับการจัดส่ง standard เนี่ยมันจะเป็นในการจัดส่งของขนส่งเอกชนเป็นพวกเคอรี่ J&T อะไรพวกนี้นะครับแต่ว่าในการจัดส่งไปรษณีย์เนี่ยเราจะต้องทำการจัดส่งเองซึ่งเลขพัสดุเมื่อเรานำพัสดุไปส่งที่สาขาไปรษณีย์แล้วนะครับเราจะได้เลขพัสดุมาแล้วเราก็เอาเลขพัสดุนั้นน่ะมากรอกลงในระบบนะครับเพื่อเป็นการยืนยันให้ลูกค้าอีกทีแล้วก็เพื่อเป็นการเปลี่ยนแปลงอัปเดตสถานะของออเดอร์นั้นๆด้วยนะครับผมซึ่งในตรงนี้นะครับผมขอโทษจริงๆนะครับผมไม่มีตัวอย่างในการจัดส่งของไปรษณีย์นะครับซึ่งถ้าเพื่อนๆท่านใดนะครับมีข้อสงสัยเพิ่มเติมนะครับสามารถเข้ามาสอบถามได้ที่เพจ @sofacommunity ได้เลยนะครับผมโดยการจัดส่งไปรษณีย์นะครับผมมีประสบการณ์ด้านนี้อยู่ 1-2 ครั้งนะครับผมจะสามารถตอบคำถามได้นิดๆหน่อยๆนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวไปคำถามสุดท้ายกันเลยนะครับเปิดร้านค้าใหม่เราจะรู้ได้อย่างไรว่าคำสั่งซื้อเข้ามาคำถามนี้นะครับเป็นคำถามที่ผมถามตัวเองมาตั้งแต่แรกเลยตั้งแต่เปิดร้านใน Shopee นะครับว่า ออเดอร์มันเข้ามาเนี่ยแล้วเราจะรู้ได้อย่างไรนะครับคำตอบง่ายๆของผมเลยคือเปิดการแจ้งเตือนของแอป Shopee นะครับถ้าในโทรศัพท์นะครับเมื่อมีออเดอร์หรือไม่ก็ข่าวสารของ Shopee นะครับมันจะมีเสียงแบบนี้ จะเด้งขึ้นมาที่หน้าจอนะครับเราก็หยิบมือถือขึ้นมาตรวจสอบว่าเป็นคำสั่งซื้อ หรือว่าเป็นข่าวสารของ Shopee นะครับถ้าเป็นคำสั่งซื้อเนี่ยเราก็สามารถเข้าไปที่ร้านค้าในแอปได้เลยนะครับถ้าเพื่อนๆท่านใดนะครับมีคอมพิวเตอร์ส่วนตัวสามารถเข้าไปที่การจัดส่งของฉันในหน้าเว็บไซต์ Seller Center นะครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ 5 คำถามในวันนี้นะครับซึ่งถ้าผมตอบแล้วไม่เคลียร์ยังไงนะครับสามารถเข้ามาถามได้ที่เพจ @sofa community ได้เลยนะครับผมรอตอบทุกคนอยู่นะครับหรือถ้าไม่สะดวกก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับท้ายนี้นะครับผมฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ บ๊ายบาย